คนส่วนใหญ่ไปคิดเอาเองว่าตายแล้วเดี๋ยวคงได้เป็นมนุษย์อีกนะ ความตายมีแน่นอน แต่หลังจากตายแล้วเนี่ย นะความเป็นเรายังอยู่ในจิต จิตไปสร้างภพใหม่ต่อไป นะ แล้วภพใหม่ต่อไปจะเป็นอะไร นะ พระองค์บอกว่ามนุษย์ที่ตายแล้วเนี่ย ได้กลับมาเป็นมนุษย์เลยอีกเนี่ย เหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ เทียบกับผืนดินในมหาปฐพี นั่นแสดงว่าถ้าเราไม่ถึงโสดาบันเนี่ยโยม ไอ้ที่เราคิดว่าหลังจากตายแล้วเราจะได้เป็นมนุษย์อีกเนี่ยอันนี้คิดเอง ถ้าผู้เจ้าตรัสรู้จริงผู้เจ้ามีความรู้จริง ไม่มาหลอกเราไม่มาโกหกเรา เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง ว่าหลังจากตายแล้ว นะถ้าเราไม่ถึงโสดาบัน เราจะไม่มีโอกาสได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ นะเปอร์เซ็นต์ที่ได้มาเกิด น้อยมากๆ